นายอาคมเติมพิทยาไพสิฐอดีตเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ อดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการกฤษฎีกา นายอาคมเติมพิทยาไพสิฐเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษเติบโตและศึกษาเล่าเรียน จนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ระดับปริญญาโท สาขาเศรษฐศาสตร์ จากวิทยาลัยวิลเลียม รัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกา ท่านได้รับรางวัลคนดีศรีสะเกษจากคณะสงฆ์และองค์กรเครือข่ายภาคประชาสังคมจังหวัดศรีสะเกษและล่าสุดเมื่อต้นปี 2566 ได้รับรางวัลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแห่งปี 2566 ของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก จากนิตยสาร The Banker ของหนังสือพิมพ์ The Financial Times ประเทศสหราชอาณาจักร ในช่วงการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลที่ผ่านมา ภายใต้การนำของอดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งมีนายอาคมเติมพิทยาไพสิฐดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ดำเนินนโยบายการเงินการคลัง เพื่อแก้ไขปัญหาบรรเทาผลกระทบ และฟื้นฟูเศรษฐกิจจากวิกฤตโควิด -19 ระหว่างปี 2563 ถึง 2565 ทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวอย่างมีเสถียรภาพ เป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศ และองค์การระหว่างประเทศ ทั้งยังได้ใช้มาตรการภาษีเข้าไปพยุงราคาน้ำมัน วางพื้นฐานการดำเนินนโยบายการคลังที่ยั่งยืนในอนาคต เน้นลดการขาดดุลการคลัง และแผนการเพิ่มรายได้ภาครัฐในระยะยาว นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารจัดเก็บภาษี และมาตรการช่วยเหลือประชาชน บรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจด้วยแอปพลิเคชันเป๋าตังส่งเสริมอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะการพัฒนาอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า และพลาสติกชีวภาพ เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ชั้นบรรยากาศ นอกจากนี้ท่านยังได้ขับเคลื่อนโครงการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน ในช่วงที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เพิ่มงบประมาณเพื่อการก่อสร้าง ปรับปรุงทางหลวงและโครงข่าย ทางหลวงพิเศษหรือมอเตอร์เวย์ ทางหลวงชนบท พัฒนาระบบการขนส่งทางราง ระบบรถไฟฟ้าความเร็วสูง ระบบรถไฟทางคู่เชื่อมระหว่างเมือง และระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน ปรับปรุงพัฒนาขยายท่าอากาศยานทุกแห่งในต่างจังหวัดให้ทันสมัย และรองรับผู้โดยสารได้มากขึ้น สภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษและภาคีเครือข่ายภาคเอกชนจังหวัดศรีสะเกษจึงมีมติมอบโล่รางวัล ยอดคนเมืองศรีสะเกษให้แก่นายอาคมเติมพิทยาไพสิฐอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นักเศรษฐศาสตร์ นักพัฒนา และนักการบริหารการเงินการคลังของประเทศไทย สมกับคำกล่าวที่ว่า นักรบเมืองโคราช นักปราชญ์เมืองอุบล ยอดคนเมืองศรีสะเกษเพื่อเป็นเกียรติประวัติของจังหวัดศรีสะเกษสืบไป